เค
น้ำกินน้ำอะไรอ่ะ
สวยงาม
กินน้ำแข็งได้นะ
กินได้ค่ะ กินน้ำเย็นได้
น้ำแข็งนะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะยาย
วันพอเดิน
หนูเคยมาอยู่กับกับคุณแม่เพนกับคุณพี่อ้อ เคยมาตรงนี้
แม่เป็น
ค่ะ คุณป้าเพนเพื่อนอ่า เพื่อนของคุณพี่อ้อ
อ๋อ
ใช่ค่ะ พอนั่ง
โอ้ยังไม่แก่เนี่ย
<laughs> จะเจ็ดสิบแล้วค่ะ
ไอ้ค่าตะไคร้ค่ะขวากขวาเอาเอาให้ตังค์ให้เลย
ขอบคุณนะแม่
พูดกระเป๋าเลยนะจะตังค์นะลูกฉันเก็บหมด <laughs> แล้วลูกให้มั้งไหม
ให้ ง่ายสุขภาพแข็งแรงเด้อ
อ่ะ
ให้ให้เศร้าเจ็บป่วย
จ้าพอเดินได้แล้วตอนนี้รัฐเขา
ให้
เขาประคองมาเออ
อ๋อ
เออ
สมโอแสบบ่
เอาไม้กินไหม
แซ่บนั่นแหละ
แซ่บบ่ยาย
เดี๋ยวเอาไปสองใบ
อร่อย
ดีเดี๋ยว
เออ แล้วข้าวจัดย่าง
เอาตังค์ให้ยาย
เอาก็
สั่งแล้ว
มานี่เดี๋ยว
แล้วก็สนับสนุนยายซื้อส้มโอยาย
ไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวให้ไป ใจชอบแจก
ขอบขอบคุณขอบใจหน้าง่าย
เอากลับ
อ่ะ
เด้อ
เอากลับที่ลาวยายอย่าเอากลับไปที่ลาวแต่ตะไคร้หอมมากนะยาย
ให้ให้ในกระเป๋าเลย
ตะไคร้หอมมากและมีประโยชน์มากค่ะ ปลูกแล้วใช่ไหมคะ
ตะไคร้นะ ไม่รู้ก็ละ
ปลูกปลูกแล้ว
ปลูกแล้ว เออ ให้รัฐปลูก
เขาบอกว่ามันมันกันยุงด้วยนะ
อันนั้นรถนี่เด้อหนัง
ใช่ค่ะ และต้มน้ำแล้วก็มีประโยชน์มาก
เก็บไว้ดีนะคะ
ตะไคร้สีชมพู
ไว้ค่ารถกลับบ้าน
เออว่าจะค้างไหม
ไม่ได้ค้างนี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปหาน้องอีกค่ะ ยาย
อีกเหรอ
ค่ะ
เอาข้าวออกมาอย่าง
สั่งแล้วเขาทำแล้วเขาไปนั่งกิน
นั่งกันนั่งกัน นั่งทางมา กินอะไรเป็นนะ กินกินกล้วยก่อนแก้หิว
ไม่
ไปกินกล้วยก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรรอกินข้าว
เอ้ยเอาเก้าอี้ไปให้พี่สาวนั่งดิ
ไม่เป็นไรค่ะ ยาย
วันพอเดิน
หนูเคยมาอยู่กับกับคุณแม่เพนกับคุณพี่อ้อ เคยมาตรงนี้
แม่เป็น
ค่ะ คุณป้าเพนเพื่อนอ่า เพื่อนของคุณพี่อ้อ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นี่พี่สาว
เช้าอืม
ผิดผิดผิดกันเยอะเลย
เช้าน้องรัก
ผิดกันแย่
ไม่เป็นไร
ลูกสาวหลาได้ทำรักค่ะ
เขาดีมากนะจะบอกให้ ทำให้ยายได้ยิ้มได้ได้ได้ เขาตลกดีอ่ะ
เขาตลกดี
เออเขาทำให้ยายยิ้ม
เออบักม่วงเนาะเก็บบักม่วงกันแน่ติวะบ่มีบ่
ยิ้มได้
ก็สิขึ้นให้เราคือเอาบ้านเก่าว่าบ้านเก่า
ยายน่ะแปดสิบสี่ละ
อืม
เลยไปเอาเขินเราอยู่บ้านเก่า
แต่
อืม
มันมาพอย่างกันเจ็ดสิบนะแต่เข้าจะลงพยาบาลเนี่ยก่อนนี้เคยไม่เคยเป็นอะไรอ่ะ
อือหือคุณยายจะให้ชมโอเราด้วย
เจ็บปากคอก็ดูสิ เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมผู้ใหญ่เออ
อืมเป็นในบ้าน
เดี๋ยวขอมะม่วงนะ
ดีละ
จะไปปีนเอามะม่วงให้แม่หน่อย
เออเออเออไปเก็บสิต้นไหนอ่ะ
ต้นโน้นแหละ
เออ
ต้นบ้านเศร้าโน่น
เอาถุงถุงว่าจะเอาถุงมาอีกถุงไอ้ว่ามาป่ะ
ถุงเอามาวางไว้นี่
แต่เอาไปเจถือถุงไปด้วย
นี่นางหน่อยไทยใส่ถุงสีเขียว
ชอบกินไหมเปรี้ยวๆ มะม่วงเยอะไปไปกับพี่สาว
แม่แม่แม่นั่งคุยกับคุณยายนะคะ
อืมอืม
อ่าพ่อกับแม่นั่งคุยกับคุณยายเด้อเดี๋ยวจะไปช่วยน้องสอยมะม่วง
เออเออเออก็ครบ
คุยกันไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาค่อยเข้าไปกินข้าว
เออ เออเออ สั่งไว้กี่ชามอ่ะ หิวหรือเปล่าตายแล้วนะ
สั่งไปหลายอย่างอยู่
ฉันพอ โมงเช้าสองโมง
ขอบคุณมากค่ะคุณยาย
เออ สิเพิ่มอีกเนาะลูกละลูกลาดนะลูกสาว
บอแนมกล่อง หนึ่งสองสาม โอเค
น้ำกินน้ำอะไรอ่ะกินน้ำแข็งได้นะ
สวยงาม กินได้ค่ะ กินน้ำเย็นได้
น้ำแข็งนานๆ
โอ้โห กับข้าวน้องรัดเตรียมไว้ให้ ค่ะ
อ๋อแอน เอาน้ำแดงอ่ะ
น้ำแดง
ไอ้ อะไรวะ พ่อกินอะไรอ่ะ
กินแล้วมั้งคะ
ฮะ เดี๋ยวให้นัดก็สั่งให้แล้วกัน ไม่ต้องจ่าย
กินเลยค่ะ กิน
สิบบาทที่เนี่ย
ไม่ถึง
อ่ะ
หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยกว่าบาท
เกือบพันพอดี
ที่คุณยายเอามาให้ให้ ให้พ่อกับแม่เขาอีกคนละแก้วลูก
ทำไมอะพ่อกับแม่อะ
ปากอีกกลับเยอะ
สปาเกตตีลาบหมู อันนี้สปาเกตตี
อย่างน่ะลำมู
แมน
ๆอืม ไม่ไม่ได้เอาไอ้ไอ้เมียงกับลิงปิงกินเป็นไหม
ไปใช่
ตี ไป กลางป่าป้า ถนนกลางป่า ถนนกลางป่าทำไมมันดีขนาดนี้เนี่ย
สวนข้างในก็เป็นร้านคาเฟ่
อันนี้คือข้างนอกนี่เป็นสวนนะคะ เป็นที่ให้เราเดินเล่น แต่ว่าคือข้างในอ่ะทุกคนค่ะ จะเป็นร้านอาหารเป็นป่าคาเฟ่ที่สวยมาก เดี๋ยวแพรวาจะไปรีวิวให้ดูนะคะ เชิญแวะมาชิมมาอะไรได้นะคะ ที่นนทบุรีนี่แหละ แล้วก็พี่ๆก็ลอง search ใน Google นะคะ Google Map ว่า
ชื่อร้านร้านป่า
ป่า ป่าคาเฟ่เนาะ ป่าคาเฟ่เนาะ ใช่ไหมน้องรัฐ
ใช่ค่ะ
ป่าคาเฟ่ทุกคนนี่เลยเนี่ย นี่นะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีเนื้อย่างมีอะไรย่างเยอะแยะนะคะ มีของกินแบบอร่อยอร่อยเยอะเลยล่ะ นี่เลยโหมีต้นมะม่วงด้วย แต่แพรวาชอบที่สุดก็คือ ถนนนี่แหละ เนี่ย ขนาดอยู่ในกลางป่ากลางดงกลางเขานะอู้อยากเดินไปสุดคุณไหมถ้าไปในไว้บ่ ก่อนไปเอามะม่วงแล้วก็เลื่อนวอนรอบวอได้ปะ เลื่อนวนกลับได้ปะ
รอบไม่ได้
หึ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านเช่า
ดี
ถ้าเดินไปตรงนู้นแล้วก็เดินไปสุดจะเป็นบ้านของยาย
เออน่าไป อ๋อพาเดินย้ายออกจังสิบ่
อืม
อ๋อกลางป่ากลางเขา
อันนี้ก็อันนี้ก็สวนยายเหมือนกัน
กลางป่ากลางเขาถนนหนทางดีเอาเห็นเนาะ
สวนยายเหมือนกัน
โอ้ยน้องรัดผอมนะเนี่ย <laughs> ผอม ผอมลงเลย หุ่นดีเลย มีหอดขี้เหล็กพุ่นนะ แกงขี้เหล็ก ใส่หนังคุ้ย
มากระเด้าก็มา
มีหอดผักกระเด้าพุ่นนะป้าทิโท
นี่ไงดอกมันอะ
ครบเบิดของกินมีอะไรมะคุงนะคะ กระถิน แล้วก็ ต้นกล้วย
ด้วย
ต้นอ้อยเยอะ
เนี่ยลูกอันนี้ก็กินได้
มีมะพร้าว
ลูกอันนี้กินได้
ลูกอันนี้ก็กินได้ ลูกอีหยังอ่ะนี่
ลูกอะไรนะลูก แสลงอะไรไม่รู้
ลูกแสลง อันนี้พี่น้องคะกินได้อันนี้ ลูกแสลงนะคะน้องรัดว่าลูกแสลงแพรว่าก็บ่เคยเห็นเหมือนกันนะคะนี่ เนี่ยค่ะจะเป็นอีหยัง
ลูกดำๆที่มันดำสี
อ๋อต้องกินอันที่มันดำๆปีๆจะเป็นลูกอีหยังนะคะ โอ้มีกมะพร้าว ครบ ครบเลยค่ะ
หัวกกมัน
ครบและห้ามเลิกนะทุกคน พี่พี่ เอฟ ซี ครบและห้ามเลิกนะ
ต้นมะนาวส่วนตรงนั้นเป็นต้นส้ม
อืม
ไปทางนี้ก็ออกไปวัดได้ทางนี้ไป
ทางนี้ก็ออกไปวัดได้น้องรัดว่า ทุกคนค่ะ คิดเบิ่งทางเดินน่ะ นี่กลางป่าแต่ทำไมเฮ็ดทางเดินแบบนี้เนาะ และข้างๆก็มีแต่คลองน้ำเนาะ
แอน
สามารถแบบว่าต้นไม้ต้นไม้อยู่ได้แบบสบายเลยอะลมเย็นนะคะร่มรื่นแบบเดินเล่นในสวนแบบสบายเลยอะ
ถ้าจะเข้าสวนหรือว่าตะลิงปิงเอาไหม ตะลิงปิงเยอะแยะมากนี่ไงนะ
ตะลิมปิง
แบบเนี้ย
อุ้ยตะลิมปิงพุ่นนะ พี่น้องคะตะลิมปิงพุ่นนะดกขนาดพุ่นอุ้ยพุ่น ตะลิมปิง ป้ามาตะลุยสวน อันนี้คือ อุ้ยขนุนพุ่นนะอยู่ต้นต้น
อันนี้เกิดไปแล้ว
ฮะ
เกิดใหม่อีก
เกิดไปแล้วเกิดใหม่อีก อีหยัง
ตะลิงปิง
ตะลินปิงป้า อุ้ยเปรี้ยวจี๊ด เอาไปฝากน้องอ่อนบ่นี่เบิ้งเบิ้ง เปรี้ยวมาก อ้ายอ้ายสม ขอโทษขออภัยค่ะพี่พีเอฟซีค่ะ อืมจะเป็นดก ไม่ไหวไม่ไหว สมแห้งขนาด เอ้ย เฮ้ยเสียวแขวเสียวฟัน สุดเลยเนาะ ไปเดินไปเอาหมกม่วงเข้าบ้านนี่
ย่างไปหันแล้วก็เลี้ยวเข้าบ้านยาย
แล้วก็เข้าบ้านยายบอกโอ้ยคุณนะ
อืม
มีบอนนางเล่นพักเศร้าหลายเนาะ
ริมคลอง
อือหือ
คลองบ้านจีน
นี่เขาเอิ้นว่าคลองบ้านจีนบ่นี่
คลองบ้านจีน
เอาเบิ้งเอาตะลิมปิ้งเบิ้งจักหน่อย
คุณน้าเต้าอยู่ชวนเหรอ
งามบ่ อันนี้ชวนเข้าบ่
มีชวนของน้องสาวตาที่ว่านั่งอยู่
อ๋อ สวนไผสวนมันเนาะ
สวนตาตั้งแต่หน้า ที่ดินตาตั้งแต่ที่พี่เดินเข้ามาที่จอดรถเยอะๆอะมาถึงตรงนี้เป็นต้นมะพร้าว
ผมยาวเหยียดหอผีเลย
ใช่ มาถึงตรงนี้เลย
โอ
แล้วก็ข้าง้ในทีเป็นบ้านที่ดินค่ะ
อันนี้กระทั่งไปรัดใส่ร้านอาหารบ่นี่
ไม่ทางออกไปวัดไปถนนใหญ่
อ๋อทางออกไปวัดแล้วก็ไปถนนใหญ่
เดี๋ยวตอนกลับจะพาเดินป่า ไปปีนมะม่วงก่อน เย็นดี
นี่มันเย็นเนาะ เย็นขนาดเลย เย็นอีหลีไหม โอ้ก็ม่วงเป็นตำราม
ปลูกมะขามค่ะ
โอ้ มีมะขาม พ่อกับแม่ขามมาฟังไทยเห็นมะขามประเทศไทย
บ้านเราไม่มีมะขามเลย
อ่า เออทวงเอาทวงเอาแหม
บ้านเราปีนี้มะขามไม่แก่
อยู่บ้านเฮาบ่มีมะขามแหม อยู่บ้านเฮาบ่มีมะขามมีแต่กกแต่บ่มีหมาก พอขามมาฟังไทยแล้วมาเห็นกกมะขามแล้วก็เห็นหมากมันดกทวงเอาทวงเอาก็เตอแลไปบ่อนที่เจ้านาย บ้านเจ้านายเก่าค่อย
อันนี้กล้วยใครค่ะ
ไปบ้านเจ้านายที่แบบว่าแพบ่อนที่แพรว่าอยู่นะ
อันนี้ก็จะเป็น
เทิงหมากม่วงเทิงมะขามโอ้ดก
ร้าน เบียร์สด
สุดๆเบียร์สด
อันนี้ร้านเบียร์สด
เบียร์สด
สเต็กเนื้อพวกเนื้อย่าง
นี่นะ
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง นี่นะทุกคนก็จะเป็นร้านอาหารโซนร้านอาหารก็จะเป็นประมาณนี้แหละมีหลายอย่าง มีเนื้อ เสร็จแล้วกับการเก็บมะม่วงทุกคนค่ะ เราก็จะเดินออกไปแล้วนะคะ นี่เลย ไปอันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะสามารถมา กินมาดื่มได้นะทุกคนมีอาหารหลากหลายอย่างให้เลือกได้ชิมนะคะ มันมีทุงหนึ่งตีละใส่น้ำกันกับมะม่วงติ
สวยตั้งแต่ไอ้นี่ยัน เดี๋ยวมาเก็บหายเราก็มาเก็บของ
ไป นี่นะคะทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะเป็นโซนร้านอาหารเลย ที่จะแสนจะอร่อยมากนะคะ นี่เลยค่ะ ไป นี่ค่ะสามารถมาแวะชิม แวะกินได้นะคะปากคาเฟ่ค่ะที่นนทบุรีเนาะ นี่เลยจ้า พี พี เอฟ ซี ค่ะอันนี้ก็เป็นด้านนอกนะแต่ด้านในยังไม่ได้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไป ดูไปข้างในกัน นี่ค่ะก็จะมีผักออร์แกนิกนะ นี่ค่ะปลูกผักออร์แกนิก ไปใช่ไหม ฮะ
เอาลายแท้
กระบอกไล่เหรอ
ไม้ดี เขาชอบกิน ดูดิ เป็นไงในสวน
ค่ะสวยมากค่ะคุณยายอูร่มรื่นร่มเย็นมากค่ะ ไปไป
ครับมาครับมา
ไปเออธรรมชาติค่ะโอ้ละกองไหว เนี่ยข้างนอกก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ทุกคนเข้ามาเดินเข้ามาก็เป็น
เสาร์อาทิตย์มีกิจกรรมระบายสี
เสาร์อาทิตย์มีกิจกรรมระบายสี เชิญแวะชิมแวะชมได้นะคะ
อ่าฮะถูกอะไรไหมคะ
ไปไปเอาหน้ามา
ไปเดินได้
คอยได้ยาในอะไร
ไปไปไปพาแม่ไปก่อนเข้าไปห้องน้ำเดี๋ยว
อ้าว
ไปเถอะ
ยายครับ
ไปเองเหรอ
เออไปเองไปได้
ระวังนะ
เอาพาแม่พาพ่อไป
ได้เลย
ไปนั่งก่อน ไปห้องน้ำโอเค
ยายหนูช่วยไหม
โอเคไม่ได้ลูก
ไป
ไปได้ไปได้
ไปเหี่ยว
มีจะมาเลยรีบ
นี่ ตรงนี้ก็เป็น
ไปได้ลูก ไปไปกินข้าวกับพ่อกับแม่
วันเสาร์วันอาทิตย์มีกิจกรรมระบายสีเหรอคะ
คนนี้เขาอยู่เอ้ยเขาไปเที่ยวไงวันนี้ก็มี
อ๋อเป็นยังไง
ข้าว ไปไปไปแม่ไปพ่อไปนั่งก่อนดิ
ไปให้พายายเข้าไปห้องน้ำก่อน
เออห้องน้ำอยู่นี่
ค่ะ เปิดแหละ
ดี ดีขึ้นเยอะทีเดียวแหละ
ใช่ไหมคะ
เออ
ดูเดินคล่องแคล่วเลยนะเนี่ยยาย
เดินดีดีขึ้นเยอะ ที่โอเค
นั่นแหละแม่โอเค
แล้วหยุดแล้ว
กินน้ำอะไรไหม
เออน้ำมาสั่งเอาน้ำอะไรทุกร้าน
ยังค่ะยังยังไม่เอาอะไรค่ะ
สั่งก็เอา
นี่นะคะ ทุกคนข้างนอกก็จะเป็นป่า เดินแล้วก็ชม ต้นมงต้นไม้แล้วก็มีเนี่ยตกแต่ง จากธรรมชาติอย่างสวยงามนะคะ ข้างบนน้องแพรวาเคยขึ้นไปก็จะเป็นดอกไม้นะคะ เคยขึ้นไปเคยมาแล้วครั้งหนึ่งกับคุณแม่เพนคุณแม่เพนพามานะคะ หรือว่าเจ้านายน้องสมศรีนั่นเองเคยพามาแล้ว น่าจะประมาณสองครั้งมั้งคะถ้าน้องแพรวาจำไม่ผิดเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์ได้น้องได้ยินน้องรัฐพูดว่า อาจจะมีกิจกรรมนะคะ กิจกรรมระบายสีนะคะ ก็สามารถมา ชิมมาแวะชมกันได้นะคะ นี่เลยจ้าเนาะสถานที่ก็ร่มรื่นนะแพรวาชอบนะคะ ธรรมชาติดีสวยงามค่ะนู่นตรงนั้นก็จะเป็นทางขึ้นนะคะนนเห็นไหมคะ จะมีบันไดสีดำๆจะที่จะ มีต้นไม้กิ่งไม้เลื้อยเลื้อยเลื้อยเกาะไว้ แล้วก็ขึ้นไป ก็จะมีต้นกระบองเพชรหลายๆอย่างนะทุกคนค่ะ ต้นมงต้นไม้เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องแพรวาดูคุณยายก่อน เพราะว่าน้องรัดไปดูกับข้าวให้พ่อกับแม่เนาะ เดี๋ยวแพรวาดูคุณยายกับแม่ก่อนว่าออกจากห้องน้ำเสร็จหรือยังนะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ พี พี เอฟ ซี เนาะ บรรยากาศรอบๆให้ดูค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้ะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าวันนี้ก็มาพ้อกับน้องแพรวาเช่นเก่าเช่นเคยจ้า ทุกท่านค่ะน้องน้องแพรวาก็ได้พาพ่อกับแม่นะทุกคนไปหาลูกสาวหลาของเพิ่นซึ่งก็รู้สึกว่าเพิ่นนี่จะดีใจหลายประทับใจหลายนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งแพรวานี่ก็บอกเลยว่าโอ้โห ไปแล้วก็คิดถึงภาพบรรยากาศเก่าๆเนาะคิดถึงนะทุกคนน้องแพรวาก็เคยไปอยู่แถวๆนั้นแล้วก็แบบอืมหลายๆคนถามน้องแพรวาว่าทำไมน้องแพรวาไม่แวะเข้าไปที่ทำงานเก่าบ้างนะคะมี พี พี เอฟ ซี ถามหลายๆคนว่าเอาแล้วน้องแพรวาลาออกจากงานหรือยังยังคือ เอาตรงๆนะทุกคนสารภาพจากใจจริงๆเลยว่าเกรงใจแพรวาไม่กล้าพาพ่อกับแม่ไปแล้วก็อายด้วยเนาะแล้วก็มีทั้งคุณแม่เพนคุณพี่เกมบอกว่าถ้ามีโอกาสขึ้นมาไทยก็ให้แวะไปหาอันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าขอบพระคุณมากๆนะคะทุกคนเนาะที่ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ยังเมตตาแล้วก็อ่า อ่ายังเมตตาแล้วก็เอ็นดูน้องแพรวานะคะแต่ว่า คือแพรวาไปกับพ่อแม่เนาะ <laughs> เกรงใจทุกคนปกติเราจะอยู่แต่คนเดียว แต่ถ้า มีโอกาสก็อยากจะไปนะอยากจะไป แต่ว่า เอาทุกคนเนาะคือ มันยังมีหลายๆอย่างเลยซึ่งแพรวาก็ทำเวลาไม่ทันแล้วก็บวกกับการที่เหนื่อยเร่งรีบทุกคนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ยังถามไถ่แล้วก็ถามถึงเนาะ ที่ว่าน้องแพรวาพาพ่อกับแม่ไปนะทุกคนค่ะไปหาน้องรัฐเนาะคือไปก็โอ้สถานที่ที่น้องรัฐอยู่นะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยซึ่งแพรวาก็เคยไปเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณแม่เพนพาน้องแพรวาไปเนาะ และพอไปก็เห็นแบบอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยและอาหารการกินตรงนั้นก็อร่อยมากนะคิดดูว่าน้องรัฐน่ะสั่งอาหารเยอะมากนะคะทุกคนแต่ว่า ไม่ถึงพันน่ะ แล้วก็เจ้านายหรือว่าคุณยายของที่น้องรัฐดูแลก็บอกว่ารัฐไม่ต้องเดี๋ยวยายเดี๋ยวยายจ่ายเองซึ่งเราก็เกรงใจนะทุกคนก็เลยไม่ให้คุณยายจ่ายเนาะก็น้องรัฐเขาก็จ่ายเองซึ่งเขาก็มีความสุขมากที่พ่อแม่ไปหาแล้วพ่อกับแม่เนี่ยยิ่งมีความสุขกว่าคนอื่นอีกด้วยเพราะว่า เป็นลูกสาวคนสุดท้ายเนาะหรือว่าพูดง่ายๆคือลูกสาวหล่าพี่น้องค่ะมีลูกสาวหล่าเนาะก็เป็นเป็นห่วงแล้วก็แบบ อ่ะคิดฮอดแต่พอไปเห็นในสถานที่ที่น้องอยู่เนาะ เพิ่นก็จะรู้สึกดีใจรู้สึกประทับใจ ซึ่งส้มโอที่คุณยายให้มานะคะทุกคนคือมันอร่อยมากมันหวานมาก แล้ว พ่อกับแม่อยากได้เมล็ดมันแต่สุดท้ายไม่ได้นะเรากินไปทั้งสองลูกนะแต่ว่าไม่มีเมล็ดสักอันเลยทุกคนค่ะ ไม่มีสักอันเลยก็เลยไม่ได้นอกจากว่าเราจะต้องแบบตอนกิ่งอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตัดกิ่งมาแบบเสียบเนาะมาแบบนั้นเราจะถึงจะได้มั้งแพรวาก็ไม่รู้เหมือนกันและมะม่วงอ่ะคือ โห หวานอมเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวหวานๆซึ่ง มีเยอะมากคุณยายก็ก็แบบใจดีมากเลยนะคะ แล้วก็คือนกบอกว่าเออรัฐมันเป็นคนตลกอยู่กับมันแล้วก็รู้สึกมีความสุขซึ่งพอเราได้ฟังคำนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่เจ้านายชอบในตัวของเขาที่เขาเป็นอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แพรวาก็เลยเอาเรื่องเล่าวดีๆ มาเล่าสู่พี่พีพี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะ ในการเดินทาง ซึ่งในการเดินทางอ่ะ คือ แพรวาชอบพ่อแม่แพรวามากเลย คือแกไปแบบไม่เมารถเลยนะ พ่อกับแม่แพรวาเนี่ยเป็นคนที่ไม่เมารถไม่เมาเรือไม่เมาอะไรทั้งนั้นเลย แตกต่างกับแพรวามากแพรวาเนี่ยพาพ่อแม่ไปเที่ยวนะหรือว่าพาพ่อแม่ทัวร์แต่คนที่เมาแล้วก็แบบ อาจจะสลบสลายเนี่ยคือแพรวาแพรวานี่ขึ้นรถนะ ขึ้นคิดดูว่านั่งรถจากลาวไปถึงที่กรุงเทพอ่ะ แพรวาหลับตลอดทางเลยนะ พ่อกับแม่ลงไปซื้อนู่นนี่นั่นมากิน ลงไปซื้อพุทราลงไปซื้อไข่ชงเครื่องอะไรมาเยอะแยะแพรวาไม่กิน มีแต่พ่อกับแม่กิน แถมมาตอนเช้าก็มากินข้าวอีกเขาเลี้ยงอาหารเช้าโน่นนี่นั่นกินตลอด ครึ่งเครื่องบินแพรวาก็หลับ พ่อกับแม่ไม่หลับ โดยเฉพาะพ่อเนี่ย ยิ่งแทบจะไม่ได้หลับเลยเนาะ แต่ว่าพ่อเนี่ยจะเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเนี่ยเข้าถี่ๆมากประมาณ คืนหนึ่งเข้าห้องน้ำอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งเนาะ เพราะว่าคนแบบว่ามีโรคประจำตัวทุกคนก็เข้าใจแกแหละนะ นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะก็เลยเอาเรื่องเล่านะคะ ในการเดินทางเนาะในการที่ไปโน่นนี่นั่นนะคะ มาเล่าสู่ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังเนาะจ้ะโอเคเด้อจากคลิปนี้ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าน้องแพรวาเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะ สบายดีสวัสดีค่ะ